สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกๆท่านครับพบกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อากาศช่วงนี้นะครับหลายพื้นที่ยังคงมีเมฆครึ้มๆอยู่นะครับตลอดคืนที่ผ่านมาหลายพื้นที่ก็มีฝนตกหนักหนักมากนะครับ โดยเฉพาะจังหวัด ที่ ขอนแก่นเองนะครับแล้วก็จังหวัดมหาสารคามฝนค่อนข้างหนักหนักมากนะครับเป็นร้อยกว่ามิลกันเลยทีเดียวนะครับขอนแก่นอาจจะบ่ถึงร้อยนะครับแต่ว่าก็อยู่ระดับแปดสิบมิลนะครับส่วนหลายๆจังหวัดนะครับอุดรเอ่ยหรือว่ากาฬสินธุ์เอ่ยเกิน เก้าสิบมิลขึ้นไปนะครับเป็น อยู่ในเกณฑ์ฝนตกหนักมากเนาะนะครับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักหรือหนักมากได้นะครับในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงตอนบนของเฮานะครับตัวการหลักๆที่เฮ็ดให้ฝนหลายขึ้นนะครับตั้งแต่มื้อวานเป็นต้นมาแล้วนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานี่นะครับ ก็อยู่ในแนวของร่องมรสุมนะครับซึ่งร่องมรสุมก็ได้พาดผ่านทั้งภาคเหนือตอนล่างภาคกลางนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูมีกำลังแห้งนะครับและยังคงพัดเข้ามาเรื่อยๆเนาะนะครับ สำหรับพายุนะครับพายุดิเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนี่นะครับตอนเช้านี้นะครับก็ได้พัฒนาตัวกลายเป็นพายุโซนร้อนนะครับชื่อชื่อพายุฮูติบนะครับ พายุตัวนี้นะครับก็บ่ได้เคลื่อนที่เข้าประเทศไทยนะครับการจะเคลื่อนที่ขึ้นไปทางทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับเข้าสู่เกาะไหหลำแล้วก็เข้าสู่ประเทศจีนตอนใต้ต่อไปเนาะนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับอิทธิพลของแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านนี่นะครับเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรายังคงมีฝนต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้นะครับใน ช่วงนี้นะครับหลายพื้นที่นะครับฝนอาจจะลดลงไปบ้างนะครับแต่ว่าบางพื้นที่ก็กำลังตกเพิ่มขึ้นนะนะครับนี่ก็เป็นลักษณะของฝนหล่อมมรสุมนะครับบ่ได้เลือกเวลาตกนะครับเพียงแต่ว่าหน่อยลงเพิ่มขึ้นแห้งเบาสลับกันไปเนาะนะครับจากภาพดาวเทียมก็จะเห็นนะครับกลุ่มฝนนะครับค่อนข้างหนาแน่นบริเวณประเทศเวียดนามมาประเทศลาวเนาะนะครับก็ทางภาคอีสานในพื้นที่ตอนล่างๆนะครับ จากเรดาร์นะครับเรดาร์ขอนแก่นก็จะเห็นนะครับกลุ่มฝนนะครับที่ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เคลื่อนที่มาเรื่อยๆจากทั้งอุดรกาฬสินธุ์นะครับสกลนครนี่นะครับเคลื่อนที่มาขอนแก่นไปทางชัยภูมินครราชสีมานี่ก็เป็นฝนที่ยังตกแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวอยู่เนาะนะครับเรดาร์ขอนแก่นก็ตรวจพบนะครับกลุ่มที่กำลังเกิดใหม่กับบริเวณ จังหวัดอุดรธานีเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นนี่นะครับก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่กำลังเกิดตกอยู่ตอนนี้นะครับ เรดาร์ของท่านสกลนครก็จะเห็นนะครับฝนในหลายๆพื้นที่นะครับ จังหวัดนครพนมอาจจะยังบ่ทันตกแต่ว่าในฝั่งตรงข้ามเนาะประเทศเพื่อนบ้านก็มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับนี่ก็เป็นลักษณะของฝนที่กำลังตกอยู่ในตอนนี้นะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ขอนแก่นเรดาร์สกลนครพี่น้องบ้านเฮาก็เข้าไปตรวจสอบสภาพฝนฟ้าอากาศได้นะครับ ในมื้อนี้ไปหามื้ออื่นนี่นะครับทางอุตุนิยมวิทยาก็ได้คาดการณ์ไว้ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ประมาณร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักหนักมากเกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวัน สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮานะครับ ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักนะครับการเดินทางสัญจรไปในบริเวณที่มีฝนตกต่อเนื่องเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมขังในผิวถนนนะครับเป็นอันตรายต่อการสัญจรได้พี่น้องก็ดูแลระมัดระวังให้ดีนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน